วันนี้นะคะ คุณราตรีวิทยวัฒน์นะคะ ได้มา เยี่ยมบริษัทยูมีพัฒน์และได้ทานยูมีโกไปนะคะ ทราบว่า คุณราตรีเนี่ยปวดหลัง
ปวดหลัง
ค่ะเนื่องจากอะไรคะ
คลอดบุตรนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยนอนนอนเวลาเวลานอนก็ค่อยไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วเวลาปวดหลังเนี่ยปวดมากปวดจนแบบว่ามันต้องเอาหมอนวดมานวดอ่ะเพื่อคลายเส้นที่ด้านหลัง
ค่ะ โอ้ ค่ะปวดนานกี่กี่ปีคะ
น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
วันนี้ทานยูมีโกไปกี่ซองคะ
โอ้โหครั้งแรกเลยนะคะ มาที่นี่แล้วท่านประธานให้ทานสามซองบอกว่า
สามซอง
เพื่อขับพิษในร่างกายก็ไม่เชื่อหรอกเอ๊ะนั่งไปนั่งมาทำไมเราครั้งแรกมานะปวดหลังอยู่ต้องนอนเอนคุยกับท่านประธานต้องนอนเอนเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปวดหลัง
ค่ะ
พอทานไปสักสามซองเนี่ย แล้วก็ เอ๊ะทำไมเราทำไมเราไม่ปวดหลังทำไมเรา
ค่ะ
เราดีทำไมรู้สึกแบบ แต่รู้สึกว่าไปผื่นคันๆนะคะตามร่างกายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านประธานบอกว่านั่นคือการขับสารพิษออกมา
ค่ะ ค่ะ สารพิษออกจากร่างกาย ค่ะแต่ตอนนี้นั่งแบบหลังผ่อนคลายอะไรสบายเลยคะ
นั่งได้แล้วโอ้โหสมัยปกติต้องนั่งอย่างนี้ เพื่อดันหลังเพื่อให้เส้น
อ๋อค่ะ ตอนนี้นั่งตรงได้นะคะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยไม่น่าเชื่อนี่ไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะยูมิโกสุดยอดนะคะ
มากมาก
ค่ะ
มากมากจนไม่อธิบายอธิบายยากมากเลยเนี่ยไม่จะอธิบายยังไงก็เรียกว่ามหัศจรรย์ของโลกจริงๆเลยโอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอบ ค่ะต้องขอบคุณคุณราตรีเช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ
มันหายได้ไงเนี่ยงง